จัดระเบียบครัวง่ายๆนะครับ ด้วยชั้นวางจานคร่อมอ่างล้างจานนะครับใช้พื้นที่แนวตั้งให้คุ้มค่าครับ แข็งแรงทนทานนะครับ กันสนิมรองรับน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลกรัม มีอุปกรณ์เสริมครบชุดครับ เพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บครับ พร้อมส่งนะฮะเลือกขนาดที่พอดีกับอ่างล้างจานของคุณได้เลยนะครับ เรามาจัดระเบียบห้องครัวให้เป็นระเบียบแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นด้วยชั้นวางจานคร่อมอ่างล้างจานสแตนเลส 304 ครับ เป็นการเพิ่มพื้นที่ให้ได้ถึง 2 เท่านะครับ ชั้นวาง 2 ชั้นออกแบบมาเพื่อให้ใช้พื้นที่แนวตั้ง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วางจานชามอุปกรณ์ครัวและของใช้ต่างๆ ได้อย่างลงตัวครับ แข็งแรงครับ ทนทานรองรับน้ำหนักมากกว่า 80 กิโลกรัม โครงสร้างทำมาจากสแตนเลส 304 คุณภาพสูงกันสนิม กันการกัดกร่อนและใช้งานได้ยาวนานครับ ปลอดภัยและมั่นคงฐานรองพร้อมถ้วยดูดกันลื่นนะครับ ช่วยให้ชั้นวางยึดติดแน่นกับพื้นผิวไม่โคลงเคลงไม่สั่นไหวและรองรับการใช้งานหนักได้อย่างมั่นใจครับ การออกแบบที่ชาญฉลาดครับ ที่น้ำหยดจากจานหลังล้างจะไหลลงอ่างล้างจานโดยตรง ช่วยให้เคาน์เตอร์แห้งสะอาดอยู่เสมอครับ ช่องวางจานสามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมครบชุดครับ เช่นที่วางมีด ตะกร้าเก็บผักผลไม้ที่ใส่เครื่องใช้ตะขอแขวน 8 ตัว เพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บครับท่านครับ มาดูขนาดของสินค้ามีให้เลือก 5 ขนาดนะครับ 65 75เซนติเมตร 85เซนติเมตร 95เซนติเมตร แล้วก็ 105เซนติเมตร ความลึก 28เซนติเมตร แล้วก็ความสูง 80เซนติเมตรครับ แนะนำให้วัดขนาดอ่างล้างจานก่อนสั่งซื้อนะครับ เพื่อให้พอดีกับพื้นที่ใช้งานของคุณครับ จัดส่งด่วนจากกรุงเทพเรานี่เองนะครับ สินค้าของแท้100%คุณภาพเยี่ยมรับประกันความคุ้มค่าครับ เรามาเปลี่ยนครัวรกให้เป็นครัวที่เรียบร้อยสะอาดและเป็นระเบียบกับชั้นวางจานคร่อมอ่างล้างจานกันวันนี้กันดีกว่านะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ